ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 10 ธันวาคม 68 เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นกับ 54 นาทีนะครับ ค่ำคืนวันนี้นะครับยังคงมีฟุตบอลยุโรปลงทำการแข่งขันนะครับ นั่นก็คือถ้วยใบใหญ่ของยุโรปอย่าง UCL นะครับ UEFA Champions League นะครับ ค่ำคืนวันนี้เนี่ย ที่เลือกมานะครับเลือกมา 3 คู่นะ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะย้อนแย้งกับความรู้สึกนะครับ ย้อนแย้งเลยทีเดียวเป็นราคาที่เหมือนว่า ทำไมมันต้องยกให้ต่อ ทำไมต้องให้ทีมระดับ แบบว่า ไม่น่าต่อมาต่อนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกเนี่ยก็เป็นในห้างขายยาเบลเลอร์คูเซนนะครับจากเยอรมันเนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ สาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้ยังไงยังไงครับ ผมเห็นราคาแล้ว นิวคาสเซิลบุกมาต่อเลเวอร์คูเซ่นนะ นิวคาสเซิลบุกมาต่อเลเวอร์คูเซ่นนะ ราคาเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ป-10นะครับจากออกสตาร์ทเนี่ย-10 2ฝั่งนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับถ้าราคามันมาขนาดนี้ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยไปลองเจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแน่นอนครับ 61% แล้วก็อยู่นิวคาสเซิลทีมต่อเพียง 39% นะครับ อย่างหนึ่งเลยที่เรามองอ่ะ มันสะดุดจริงไหม มันสะดุดในใจอ่ะว่าเฮ้ย ทำไมต้องยกให้นิวคาสเซิลเป็นต่อก็รู้อยู่แล้วครับว่า ถ้ายกนิวคาสเซิลเป็นต่อกระแสมันต้องรองเลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้ว แล้ว ทางบอร์ดทางเจ้าเขารู้สึกยังไงอ่ะถึงยกให้นิวคาสเซิลเป็นต่อนะครับ ถ้าเราไปดูที่ตารางคะแนนนะครับถ้าเราไปดูกันที่ตารางคะแนนเนี่ย จะเห็นว่านะครับ แต้มเนี่ยมันค่อนข้างสูสีกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับมี8แต้มนิวคาสเซิลมี9แต้มนะครับ ซึ่งทั้ง2ทีมนี้ ต้องพยายามนะต้องพยายาม ให้ไปอยู่ใน8อันดับแรกนะคือถ้าวันนี้ มีผลแพ้ชนะนะครับ ก็ เรียกได้ว่ามีลุ้นเลยนะครับมีลุ้นเลยเพราะว่า ตอนนี้8อันดับแรกเนี่ย อันดับต่ำสุดคือลิเวอร์พูลนะครับอันดับที่8มี12แต้มมีผลต่างประตูได้เสีย3ลูกนะครับ นั่นหมายความว่าถ้านิวคาสเซิลสามารถบุกมาชนะได้นะครับ ถ้านิวคาสเซิลสามารถบุกมาชนะได้เนี่ยนิวคาสเซิลจะไปแทนตำแหน่งของลิเวอร์พูลนะ แซงแอตมาดริดด้วยซ้ำครับเพราะแอตมาดริดกับลิเวอร์พูลเนี่ยมี12แต้มเท่ากันผลต่างประตูได้เสีย3ลูกนะครับ เพราะงั้นเนี่ย นิวคาสเซิลก็เลยถูกยกให้เป็นต่อมั้ง <laughs> ถ้ามองทรงนี้นะแต่ว่าทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเขาก็ไม่ธรรมดานะอย่างน้อยๆเนี่ย การมีสัญชาติเยอรมันเนี่ย มันก็บ่งบอกถึงระดับหนึ่งด้วยแล้วเล่นในบ้านด้วยนะครับมัน ถ้าถามถึงประสบการณ์ในเวทียุโรปอ่ะ ก็นิวคาสเซิลดูจะเป็นรองด้วยซ้ำนะเพราะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เล่นมาทุกรายการแล้ว แล้วก็ เล่นมาทุกยุคทุกสมัยนะนะ ราคามันแปลกนะครับ จริงๆอ่ะราคามันแปลกนะ แต่ว่าในความรู้สึกผมอ่ะ ผมไม่ชอบนิวคาสเซิล ถึงมันจะแปลกยังไงอ่ะแต่ มันแย้งกับความรู้สึกก็จริงอยู่นะ แต่ว่า ผมก็ยังมองว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมันก็ยัง กล้อมแกล้มอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะเสมอได้นะ อาจจะไม่ถึงชนะหรอกคู่นี้อาจจะจบลงด้วยผลเสมออะ แต่ว่า แม่มันไปนิวคาสเซิลตามกระแสบอลแปลกไม่ไหวจริงๆนะคู่นี้ ทั้ง3คู่แหละเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูแล้วกันว่า ผมอะไม่ไปตามกระแสแปลกเลยนะ3คู่เนี้ยนะ ผลงานของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ลงเล่น5เกมเนี่ยชนะ2เสมอ2และแพ้เกมเดียวด้วยนะ ยิงได้8เสีย10มี8แต้มนะครับ ก็ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ก็จะมีออกสตาร์ทด้วยการบุกไปเสมอ FC โคเปนเฮเกน 2-2 เล่นในบ้านเสมอกับ PSV Eindhoven 1-1 นะครับ แล้วก็ที่ดูทำให้เสียรังวัดแบบมโหฬารเลยนั่นก็คือเล่นในบ้านแล้วก็แพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงไปถึง2-7 นะครับ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาได้แล้วก็โชว์ผลงานได้สุดหรูนะครับ เริ่มจากบุกไปเฉือนชนะเบนฟิก้าคาบ้านนะครับ1-0 แล้วก็ยังบุกไปชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีก2-0 นะครับ เรียกได้ว่าเรียกศรัทธาคืนมาเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มองว่ามันมีโอกาสไม่น้อยนะที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย จะสามารถกำลาบทีมจากอังกฤษอย่างนิวคาสเซิลได้นะ ไม่แปลกนะเพราะงั้นเนี่ยดูแล้ว แปลกแปลกไปนะราคาแปลกแปลกไปแต่ข้าไม่อยู่ข้างเองอะ <laughs> ขออภัยด้วยนะสำหรับแฟนๆนิวคาสเซิล มัน ผมว่าจบเสมอนะคู่นี้เอาจริงๆทีเนี้ยถ้าไปดูผลงานของทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ย ตอนนี้อยู่อันดับที่15นะ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่อันดับ20นะครับก็2ทีมนี้ยังอยู่ใน เรียกได้ว่ายังอยู่ในรอบไขว้นะคือถ้าจบ24อันดับอ่ะยังไงก็ได้ไขว้แต่ว่าจะพิเศษหน่อยก็คือ8อันดับแรกเนี่ยจะไปรอ ใช่ไหมเป็นทีมวางอ่ะแล้วอันดับ9ถึง24เนี่ยจะมาไขว้กันเพื่อหา อีก8เข้าไปชนกับ8แรกใช่ไหมล่ะ นิวคาสเซิลลงเล่น 5 เกมชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 ยิงได้ 11 แล้วก็เสียเพียง 4 ประตู จุดแข็งของนิวคาสเซิลคือเสียประตูน้อยอ่ะ เสียประตูน้อยนะ แล้วก็ทำให้ผลต่างประตูได้เสียของนิวคาสเซิลเนี่ยบวก 7 มี 9 แต้มนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยออกสตาร์ทดูแล้ว ก็ไม่น่าผิดหวังเท่าไหร่หรอกแต่ว่า มันแพ้ทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับ1-2 วันนั้นน่ะ ราคาเนี่ยแทบจะเหม่อๆด้วยนะ ราคานิวคาสเซิลน่ะ นะ หลังจากนั้นพวกเขาเก็บชัยชนะ 3 เกมรวดนะครับ โดยการบุกไปถล่มเซนต์กินลุตจากเบลเยียม 4-0 นะครับ กลับมาเปิดบ้านถล่มเบนฟิก้าไป 3-0 แล้วก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะแอดบินเบล 2-0 ก่อนที่ในนัดล่าสุดครับบุกไปแพ้ให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ของฝรั่งเศส 1-2 นะครับ <coughs> แอบมีใจลึกๆให้เลเวอร์จริงๆนะอันเนี้ย <coughs> ทีนี้ ถ้าดูเฉพาะผลงานในบ้านเนาะ ในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นก็ยังไม่ชนะใครด้วยนะ2เกมเนี่ย เสมอ1แล้วก็แพ้1นะยิงได้แค่3ประตูเสีย8ประตูนะ วันนี้อ่ะโอ้โห ในรอบเนี้ยมันเล่นในบ้าน4เกมแล้วก็เล่นทีมเยือน4เกมใช่ไหม นี่เข้าสู่เกมที่3แล้วนะถ้าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยัง จะหลุดอีกอะนะ <coughs> ในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยเล่นเป็นทีมเยือน2เกมเนี่ยชนะเกมหนึ่งแพ้เกมหนึ่ง นะยิงได้5เสีย2นะครับ คู่นี้ ถ้าไปดูสถิติเนาะสถิติคู่นี้เคยเจอกันนะครับเคยเจอกัน ก็เป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลเอาชนะได้ทั้ง2ครั้งนะครับ ก็บุกไปชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 3-1 แล้วก็เล่นในบ้านก็สกอร์เดียวกันครับเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 3-1 เช่นกัน สถิตินิวคาสเซิลดีกว่านะครับ วันนี้ราคาดู ทะแม่งทะแม่งเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าเราไปดูใน ฟุตบอลลีกนะครับลีกเนี่ย ของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย แกก็แพ้มา2เกมติดนะครับโดยการเล่นในบ้านแพ้ต่อเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์1-2 แล้วก็บุกไปแพ้เอาส์บวกอีก 0-2 นะครับ เป็น2เกมที่เรียกว่า ทำได้ไม่ดีนะทำได้ไม่ดีในขณะที่ทางฝั่งของ นิวคาสเซิลนะครับถ้าไปดูในพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะเห็นว่านิวคาสเซิลนัดล่าสุดเนี่ยสามารถเฉือนชนะเบิร์นลี่ไป 2-1 นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับสเปอร์ 2-2 บุกไปถล่มเอเวอร์ตัน 4-1 เปิดบ้านชนะซิตี้ 2-1 ก็ถือว่า ฟอร์มนิวคาสเซิลก็ค่อนข้างเด่นนะก็ค่อนข้างเด่นในฟุตบอลลีกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ผมชอบไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ <laughs> ผมมองว่า <laughs> โดย องค์ประกอบรวมๆแล้วอะเชื่อได้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมันก็ไม่ได้เป็นรองมากนะ อ่ะผมอยู่เลเวอร์คูเซ่นครับนะผมอยู่เลเวอร์คูเซ่นที่ ครึ่ง 7-3 หรือรองที่ปอได้ 9-7 นะครับมี2ราคา นะถ้าถามผมเน้นไปที่ครึ่งลูก 7-3 ครับวัดผลเสมอไปเลยครับคู่นี้ นะกินกันไม่ลงนะ คู่ที่2นะครับคู่ที่2เนี่ย ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แล้วก็เป็นราคาที่ เหมือนคู่แรกอะราคาแบบราคาแปลกแต่ก็ไม่น่าต่อ <laughs> ตี 3ครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเปิด บ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากอังกฤษสเปนเจออังกฤษนะครับ และที่สำคัญที่นี่มันซานดิเอโกเบอร์นาบิวด้วยนะครับซานดิเอโกเบอร์นาบิวด้วย ราคาเนี่ยเขาให้ซิตี้บุกมาต่อเพื่อนๆ <laughs> ก็รู้ทั้งรู้อะว่าถ้าเป็นแมนซิตี้ต่อกระแสมันต้องไปรองเรอัลมาดริดแน่นอนครับ กระแสเรอัลมาดริดตอนนี้ 68% ของซิตี้ 32% แปลกไหมเห็นไหม ไอ้นิวคาสเซิลก็แปลกไอ้แมนซิตี้เนี่ยก็แปลกครับ แต่ถ้าถามผมก็อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับผมไม่ไปราคาแปลกอะวันเนี้ย นะ คู่เนี้ยถึงใครจะมองว่าโอ้โหถ้ามันกล้าต่ออย่างนี้มันก็ต้องกล้าชนะใช่ไหม แต่ผมก็ยังมองว่า เรอัลมาดริดมันก็ยังมีอะไรที่มัน สามารถพลิกได้เพียงเสี้ยววินาทีอ่ะ นะ วันนี้ ราคาเปิดแรกเนี่ยเขาให้ทางเรอัลมาดริดเป็นต่อปอ-5ก่อนที่จะ พลิกฝ่ามือเลยนะครับ จากบอลต่อกลายมาเป็นบอลรองซะอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้ตามในเรื่องของนักเตะนะไม่รู้ว่าใครโดนแบนใครบาดเจ็บใครไม่ได้ลงแต่ราคามันพลิกอย่างเงี้ยมันอาจจะมีตรงนั้นเข้ามาเป็นส่วนประกอบนะครับ คู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางอันดับ เรอัลมาดริดอ่ะ เจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ6นะครับลงเล่นไป5เกมเนี่ยชนะ4แล้วก็แพ้เกมเดียวนะครับ ยิงได้12เสีย5มี12แต้มนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของแมนซิตี้ครับลงเล่นไป5เกมชนะ3เสมอ1แพ้1ยิงได้10เสีย5มี10แต้มนะครับ ก็คู่นี้มีโอกาสพลิกผันได้ตลอดนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยถ้าชนะเนี่ยพวกเขาจะมี15แต้มโอกาสที่จะได้เพย์ออฟ จะได้เป็นทีมวางเนี่ยค่อนข้างสดใสนะครับ ทางฝั่งของซิตี้นะซิตี้วันนี้ก็ต้องพยายาม เรียกว่าต้องพยายามชนะ อย่างนี้ดีกว่าเพื่อจะไปเป็นทีมวาง8อันดับแรกเลยครับ เพื่อจะไปเป็นทีมวาง8อันดับแรกเพราะว่าถ้าหลุดแพ้อีกเนี่ย โอกาสเนี่ย หนาวหนาวร้อนๆแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ตกรอบไงก็ยังได้ไปเหนื่อยต่อ เพื่อที่จะไขว้แล้วก็ผ่านเข้าไปเจอไอ้8ทีมวางใช่ไหม ซิตี้ 5 เกมที่ผ่านมานะครับ พวกเขาเปิดบ้านชนะนาโปลี 2-0 บุกไปเสมอโมนาโก 2-2 บุกไปชนะเบียริว 2-0 เปิดบ้านถล่มดอร์ทมุนด์ 4-1 แล้วก็นัดล่าสุดครับ ตกม้าตายครับ เล่นในอัลติฮัด แพ้ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 0-2 ครับ ซึ่งถ้านัดที่แล้วเนี่ยซิตี้สามารถกำลาบในห้างขายยาได้เนี่ยวันนี้พวกเขาสบายแล้วนะครับ สบายแล้วครับ แต่เมื่อเกมมันพลิกผันนะครับ วันนี้เนี่ย เป๊ป กัวร์ดิโอล่าและลูกทีมต้องแบกรับความกดดันเต็มๆเนื้อเนื้อเลยครับ คือมันแพ้ไม่ได้อะ เสมอก็ยังก้อมแก้มนะ แต่แพ้นี่ แล้วแหมต้องบุกมาเยือนทีมอย่างเรอัลมาดริดนะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะมันนะ ในขณะที่ผลงาน 5 เกมของทางฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ย พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะมาร์เซย์ 2-1 บุกไปถล่มคาแลตอามาตี้ 5-0 เล่นในบ้านเฉือนชนะยูเวนตุส 1-0 ก่อนที่จะ บุกไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูล 0-1 นะครับ แล้วก็ บุกไปเฉือนชนะโอลิมปิกอส 4-3 นะครับ ก็ดูเดราคาแบบเนี้ยเพื่อนๆ <laughs> นะ ราคาแบบเนี้ย ก็100ก็ดูเดไป 68% นะไปอยู่ทางฝั่งเรอัลมาดริดอ่ะ ทีนี้ถ้าดูผลงานในบ้านของเรอัลมาดริดเนี่ย ลงเล่นไป 2 เกมชนะทั้ง 2 เกมยิงได้ 3 เสีย 1 ประตูอ่ะ สถิติมันแปลกจริงอ่ะ แต่มัน จะกล้าต่อซิตี้ไหมล่ะ <laughs> ถามเพื่อนๆก่อนนะ ผลงานนอกบ้านของซิตี้เนี่ย เล่น 2 เกมชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 ยิงได้ 4 เสีย 2 นะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 10 เกมเย่าเยือนเนี่ย เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็เป็นฝั่งแมนซิตี้ชนะ 4 นะครับ แต่ถ้าไป ดูในบ้านเฉพาะบ้านของทางฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า 7 เกมนะครับ 7 เกมเนี่ยเรอัลมาดริดชนะ 4 นะครับ แล้วก็เสมอ 2 แพ้เกมเดียวเท่านั้นจาก 7 เกมที่เจอกัน ที่บ้านของเรอัลมาดริดนะครับ ถ้าไปดู ผลงานในลีกเนาะ ถ้าดูผลงานในลีกเนี่ยนะครับ เรอัลมาดริดนี่อยู่ในขาลงแบบ ลงเลยนะครับ ก็บุกไปเสมอลาโยเนี่ย 0-0 บุกไปเสมอเอลเช่ 2-2 บุกไปเสมอกิโลน่า 1-1 ดูครับ 3 เกมนะ แล้วก็ขั้นด้วยบุกไปชนะแอดบินเบา 3-0 ก่อนที่ จะเล่นในบ้านนะครับ ในนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ต่อเซลตาบิโก้ไป 0-2 อ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าซิตี้เหลือ เรอัลมาดริดเหลือแค่ 9 คนนะ ก็ดูจากฟอร์มอ่ะเขาถึงยกให้ซิตี้มันต่อแหละ <laughs> เพราะว่ามันเกิดอาการช็อตนะครับสำหรับทางฝั่งของเรอัลมาดริดทีนี้ถ้าดูผลงานของซิตี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องบอกว่า พวกเขาเนี่ย ชนะมารัวๆนะครับชนะมารัวๆก็นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มซันเดอร์แลนด์ 3-0 ก่อนหน้านั้นบุกไปเฉือนชนะฟูแล่ม 5-4 เล่นในบ้านชนะลีด 3-2 นะครับ ก็จะมีแพ้นิวคาสเซิล1-2 แล้วก็เล่นในบ้าน 2 เกมชนะทั้งลิเวอร์พูล 3-0 แล้วก็ชนะทั้งบอร์นมัธ 3-1 นะครับ สถิติซิตี้ดีกว่าทั้งการเจอกันนะครับแล้วก็ ผลงานล่าสุดในลีกนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบอ่ะ <laughs> ผมยังเชื่อใจทางฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะ นะผมขออยู่เรอัลมาดริดแล้วกันคู่นี้เพื่อนๆนะ คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจบเสมอนะมันมีทั้ง รองเรอัลมาดริดนะที่ราคาปอ92กับรองที่ครึ่งลูก68นะครับ ก็เลือกเอาเป็นอีกคู่ที่น่าจบเสมอน่าจะกินกันยาก นะ เห็นไหม สองคู่แปลกไหมล่ะให้นิวคาสเซิลบุกมาต่อเลเวอร์คูเซ่นให้ซิตี้บุกมาต่อเรอัลมาดริด คู่ที่3เนี่ยอาจจะแปลกหน่อย แต่ถ้าใครตามในถ้วยใบนี้จะเห็นว่าอาแจกมันไม่ใช่ทีมที่น่าเกรงขามไม่ใช่ทีมที่ เป็น ตัวท็อปของยุโรปอีกแล้วนะครับ วันนี้การบุกมาเยือนคาราบักนะครับ เขาให้เจ้าบ้านคาราบักเป็นต่อนะ จากราคาเปิดเสมอบวก10หรือปอนั่นแหละมันยืนพื้นที่หน้าปอนั่นแหละเพื่อนๆนะ ราคาล่าสุดเนี่ยเป็นคาราบักปอลบ10ปอลบ5ก็ว่าไปนะครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนอยู่คาราบัก41อยู่อาแจก59นะครับ อาแจกเนี่ยคือทีม บ๊วยของถ้วยใบนี้นะครับ <laughs> เหลือเชื่อจริงๆอาแจกลงเล่น5เกมแพ้รวดทั้ง5เกมอ่ะเพื่อนๆโอ้โห มันเป็นอะไรที่เหลือจะเรียกว่า แฟนทีมอื่นน่ะที่บอกว่าฟอร์มตกฟอร์มตกฟอร์มไม่เอาไหนอย่างแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูอย่างเงี้ยนะ มาเจออาแจกอ่ะเขาหนักกว่าอีก จริงๆนะ ทั้งในลีกทั้งในยุโรปอ่ะ ดูดิมันหนักขนาดไหนอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราจะทุกข์ขนาดไหน <laughs> ไอ้ที่ว่า ลิเวอร์พูลแมนยูทุกข์แล้วอ่ะเจอเป็นแฟนอาแจกเนี่ยผมมองว่ามันทุกข์หนักเลยนะ อาแจกเนี่ย ลงเล่น 5 เกม แพ้ทั้ง 5 เกม ยิงได้ประตูเดียวด้วยอ่ะ มันเป็นไปได้นะครับ แล้วเสียถึง 16 ประตูอ่ะ ผลต่างเนี่ยลบถึง 15 นะครับ ลบถึง 15 วันนี้ทีมอย่างคาราบักยังกล้าต่ออาแจกอีกด้วยนะครับ เอาแล้วมองกันแบบ ยังไม่ต้องดูอะไรเลย มันจะห่วยขนาดไหนอีกครับ อีกแค่ 3 เกมก็จบรอบนี้แล้วนะ <laughs> อีก 3 เกมก็จบรอบนี้แล้วนะ มันจะแพ้อีกไหมล่ะ อ้าว เพื่อนๆว่า อาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ย คู่เนี้ยถามว่ามันกล้าต่อขนาดนี้มันก็แปลกไหม มันถ้าเทียบดูฟอร์มมันก็ไม่แปลกหรอก แต่ผมก็มองว่า ผมไม่ไปอ่ะ <laughs> ผมไม่ไปคาราบักอ่ะ มันก็เหมือนกับซิตี้กับนิวคาสเซิลนั่นแหละ คู่นี้ผมลองอาแจกนะ เอาตรงๆเลย ผมลองอาแจกนะ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่อาแจก 59 อยู่คาราบัก 41 ใช่ไหม ทางฝั่งของคาราบักเนี่ยยังอยู่ในโซน ยังมีโอกาสได้เล่นไขว้อะ ยิ่งถ้าวันนี้สามารถชนะอาแจกได้นี่นะ พวกเขาจะมี 10 แต้มเลยนะ จะขึ้นไปอยู่นู่นเลยอะ มีโอกาสได้เล่นเพย์ออฟเลยอะ ใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยถามว่ามันก็มุ่งมั่นแหละคาราบักอะนะ ผลงานของคาราบักเนี่ย 5 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 8 เสีย 9 นะครับ มี 7 แต้มนะ นัดแรกเนี่ยก็บุกไปชนะเบนฟิก้า 3-2 กลับมาเล่นในบ้านชนะ FC โคเปนเฮเกนนะ 2-0 หลังจากนั้นบุกไปแพ้ให้กับบินเบา 1-3 กลับมาเล่นในบ้านเสมอทีมอย่างเชลซีได้ 2-2 นะครับ แล้วก็บุกไปแพ้ให้กับนาโปลีในนัดล่าสุด 0-2 ในขณะที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับ เล่นในบ้านนัดแรกแพ้ต่ออินเตอร์ 0-2 บุกไปเยือนมาร์เซโดนถล่มไป 0-4 บุกไปเยือนเชลซีโดนไป 5-1 โอ้โห เล่นในบ้านแพ้ต่อกาลาตาสลาย 0-3 เล่นในบ้านแพ้ต่อเบนฟิก้าไป 0-2 โอ้โหอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับ คือมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ จริงๆโดยสภาพตัวนักเตะ โดยการฝึกเนาะ พูดง่ายๆ พวกบรรดาสตาฟโค้ชผู้จัดการทีม นักเตะในทีมแฟนบอลน่ะ มันไม่น่าออกมาผลมาขนาดนี้นะ แล้วยิงได้เม็ดเดียวจาก 5 เกมอ่ะ เอาผมว่าวันนี้ผมอยู่อาแจกอ่ะ เอาจะเป็นยังไงเป็นกัน <laughs> ขอลองอาแจกอัมสเตอร์ดัมอ่ะ ลองไปเลยครึ่งลูก 7-2 เนี่ยหรือจะอยู่ที่หน้าปอได้ 9-4 เนี่ยอ่ะ ขออยู่อาแจกอ่ะ เพราะงั้นทั้ง3คู่ที่เลือกมาอยู่บอลรองหมดนะครับ แล้วก็อยู่บอลที่ไม่ไปตามกระแสของบอลราคาแปลกอ่ะดูวันนี้ว่า แปลกจะทำงานหรือไม่ทำงาน นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องนะครับส่วนท่านไหนอยากจะ สนับสนุนกันช่วยเหลือกันนะครับก็สามารถกด Super Thanks ที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือท่านไหนต้องการ สมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะรายเดือนนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้นะครับ หรืออยากจะช่วยเป็นปัจจัยก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆก็ทำได้ครับ <laughs> ไม่เป็นปัญหานะครับก็สามารถแอดมาที่ได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะตอนนี้ก็ เรียกว่าท่านไหนอยากจะช่วยเหลืออยากจะสมทบทุนก็ เชิญได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ กำลัง ทำรถมอเตอร์ไซค์พ่วงบ้านนะ <laughs> เพื่อจะออกไป วิเคราะห์นอกสถานที่บ้างนะวิเคราะห์นอกสถานที่บ้างดูดวงนอกสถานที่บ้าง เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆทำกันไปนะครับท่านไหนอยากจะสนับสนุน ก็สามารถช่วยเหลือร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับยังไงก็ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่เพื่อนๆโชคดีนะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ